Hi, good morning everyone. วันนี้มาพบเจอกับ Teacher Mac นะ อ่ะ วันนี้ต่อเลยนะคะ ต่อเป็น week ที่ 2 ว่าเราจะเรียนอะไรของ Primary 1 ก็คือป .1 ไปดูนะจ๊ะ อ่ะ เราจะเรียนเรื่อง pronouns pronoun ตัวนี้นะคะ ตอนแรกที่เทอมแรกที่เราเรียนคือ noun ที่เป็นคำนามใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของสถานที่มีทั้งหมด 4 อันคือคน สัตว์ สิ่งของสถานที่ เราต่อจากคำนามเลยก็คือ pronouns pronoun คือคำอะไรไปดู pronoun คืออะไร pronoun คือคำสรรพนาม คือคำที่ใช้เรียกอะไรเอ่ย ที่ใช้เรียกหรือใช้แทนคำนาม เพื่อความสะดวกและความกระชับในการใช้ภาษานะ อย่างเช่น I I ที่แปลว่าอะไรลูก อ่ะ I ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it มันที่เราท่องทุกครั้งนะคะ you I ตัวแรกเลย นี่ไงที่ใช้แทนคำนามก็คือ อย่างเช่น จะแทนตัวเราเองก็คือ I ฉัน แทนเขาเนี่ย คุณคนนั้นน่ะก็คือ you คุณ we ก็คือพวกเรา they พวกเขา เจอผู้ชายก็ he he ใช้แทนเขานะลูก he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it ก็คือใช้กับสิ่งของ it มันสิ่งของต่างๆ อย่างเช่นเป็นสัตว์ก็ได้ ใช้ it ตัวนี้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูต่อจ้ะ โอเค pronouns ก็คือคำสรรพนามใช้แทนคำนาม แต่ตัวเนี้ยที่เราจะเรียนนะคะ เราจะใช้คำสรรพนามที่แทนคำนาม แต่จะมีหน้าที่เป็นประธานก่อน อ่ะ move ใหม่เลย เอาง่ายๆเลยคือ เราจะเรียนคำนามที่ใช้ทำหน้าที่เป็นประธานก่อน แต่เราต้องรู้ในใจแล้วว่า pronoun หรือว่าคำสรรพนามอ่ะ มันใช้แทนคำนาม ท่องไว้ในใจเลยก็คือคำนามที่ใช้คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ อ่ะ ตัวนี้บีฟไว้ก่อน ต่อไปเรามาดูว่า อ้าว แล้วทำหน้าที่ประธานยังไงล่ะ teacher ก็คืออย่างยกตัวอย่างนะคะ อ่ะ ดูกัน นี่เลย จะมีทั้งหมด 7 ตัวที่ทำหน้าที่ประธาน pronoun ทั้งหมด 7 ตัวที่ทำหน้าที่ประธานมีอะไรบ้าง มีที่เราท่องเลย I ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it มัน เห็นไหม มีทั้งหมด 7 ตัว จำให้แม่นนะคะ ประธานทั้ง 7 นี้คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม I you we they he she it โอเค ไปต่อ ต่อไป teacher จะยกตัวอย่างให้นะคะ เผื่อเรายังไม่เห็นภาพยกตัวอย่างว่าอ้าวแล้วเราจะทำยังไง teacher รู้แล้วว่ามันเป็นประธานแล้วจะวางไว้ตรงไหนล่ะ อ่ะไปดู นี่จ้ะ อันนี้คือประโยคที่ teacher สร้างขึ้นมา John is my friend. He lives in the same town with me. อ้าว จอห์นเห็นไหม เห็นแถบดำไหมคะ เห็นเลเซอร์ที่ teacher ชี้ไปไหม จอห์นคือชื่อคน ทีนี้เห็นไหม คนเราจะแทนคำสรรพนามหรือ pronoun จอห์นเรารู้อยู่แล้วแหละว่าจอห์นเนี่ยต้องเป็นผู้ชาย ทีนี้ John is my friend ถ้าเรายังแปลไม่ได้เราอย่าเพิ่งไปดูนะคะ อย่าเพิ่งไปดูตรงนี้ คือจอห์นเป็นผู้ชาย ทีนี้เห็นแถบดำตรงนี้ไหมเอ่ย H E he นี่ไงเป็นสรรพนามแล้ว แทนคำว่าจอห์นก็คือ he เขาผู้ชาย จอห์นคือผู้ชาย โดนแทนมาเป็น he เข้าใจไหมคะ อันนี้คือคำนาม เจอแทนตัวเองไปก็คือ he lives in the same town with me เขาอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกับฉัน เห็นไหมเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกับฉัน เราก็รู้เลยว่าเขาคนนี้เขาผู้ชายคนนี้คือใคร ก็คือจอห์นนั่นเอง John is my friend จอห์นคือเพื่อนของฉันนั่นเอง โอเค are you understand เข้าใจนะคะ ต่อเลย นี่ไง จอห์นเป็นเพื่อนฉันนะ เขาอาศัยอยู่เมืองเดียวกับฉัน นี่จอห์นให้มาเป็นคำนามมาแล้ว ทีนี้เราจะเป็นเอาจอห์นให้กลายมาเป็นคำสรรพนาม โดยจอห์นเป็นผู้ชายเราก็ใช้ he ใช้ she ได้ไหมลูก ถูกต้องค่ะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นน้องเทยเลยนะ ถ้าใช้ she เข้าไปอ่ะ โอเค ข้อสังเกตนะคะ ทำไมถึงต้องใช้คำสรรพนามล่ะ teacher Mac ก็คือเราจะไม่ใช้คำว่าจอห์นซ้ำกัน เราจะมาพูดชื่อ จอห์นไปจอห์นเป็นเพื่อนของฉันนะ จอห์นนะอาศัยอยู่เมืองเดียวของฉันนะ จอห์นชอบกินเค้ก จอห์นชอบเล่นฟุตบอล มันซ้ำกัน มันไม่สลัดสลวยในการใช้ภาษา เราเลยใช้คำสรรพนามมาแทนค่ะ ทีนี้ดูในแถบแดงนี้นะคะ สังเกตว่าเราจะใช้จอห์นซ้ำในประโยคที่ 2 แต่จะเปลี่ยนไปใช้ he แทน คำว่า he ในที่นี้คือ pronouns pronouns คือคำสรรพนาม ซึ่งเป็นคำที่ใช้แทนคำนาม หรือว่าคำว่าจอห์นนั่นเอง โอเค ต่อเลยจ้ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดนะคะ teacher จะให้ไป 3 แผ่น แบบฝึกหัดที่ 1 ให้นักเรียนฝึกอ่านตามรูปภาพ นี่เลย เดี๋ยวขอขยายให้ดูนะคะ อ่ะ นี่ pronouns ก็คือสรรพนาม จำให้แม่นเลย ไม่ใช่ว่าเราจะจำแต่ภาษาไทยนะ หนูต้องอยู่ฉุกคิดเลยว่า อ๋อ pronoun pronoun คือคำสรรพนามที่เจ้าบอกว่า pronoun คือคำสรรพนาม สรรพนามคือ pronouns direction listen and say listen ก็คือฟังและก็พูด ตัวแรกเลยนะคะ เป็นผู้หญิงมัดแกะ2จุก I ตัวนี้ I ฉัน ไม่ใช่ I กระดอกกระแดกนะ I ฉัน You คุณ We พวกเรา She เธอผู้หญิงหรือเขาผู้หญิง He เขาผู้ชาย ต่อไป they พวกเขาจำให้ได้นะ they พวกเขา we พวกเรา W E we พวกเรา ส่วน they แปลว่าพวกเขา หนูอย่าสลับกันนะ เพราะว่าปกติที่จะเห็นว่าเราใช้สลับกันบ่อยมาก ต่อไป it it มัน มันนะ ตรงนี้คือใช้สิ่งของ ใช้เรียกสิ่งของหรือว่าสัตว์ต่างๆ ต่อไปถ้ามีเยอะ ก็คือ they พวกมันก็ใช้ได้นะ พวกเราก็ใช้ได้นะ โอเค ไปต่อเลยจ้ะ Worksheet นะคะ Worksheet ที่ 1 ให้นักเรียนเขียนคำสรรพนามตามรูปภาพที่กำหนดให้ teacher จะให้ไปทั้งหมด 12 รูป จะมีตัวอย่างให้รูปแรกคือรูปที่ 1 คำสรรพนามคืออะไร ทบทวน ตึ๊ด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 คำสรรพนามคือ pronouns pronoun ใช้แทนคำนาม และตอนนี้ที่เราเรียนคือสรรพนามที่เป็นประธานมีทั้งหมด 7 คำ I you we they he she it 7 คำนี้ ให้เอา 7 คำนี้มาตอบใน 12 ข้อของเรา โดยที่เราต้องดูรูปภาพ รูปที่ 1 เป็นรูปพัดลมแฟนพัดลมนะคะ พัดลมเป็นสิ่งของให้ใช้อะไร I หรือ you หรือ we หรือ they หรือ he หรือ she หรือ it ใช้อะไรคะ ใช้ it ค่ะ เป็นสิ่งของเห็นไหมตัวอย่างมา it อ่ะ แล้วมาดูรูปที่ 2 เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายเลยเนี่ย ผู้ชายเราจะใช้อะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใช้ โอ้ sorry ใช้อะไรคะ he he เขาผู้ชาย ตัวนี้เราก็ใส่ he he ลงไป โอเค ทีนี้ข้อ 3 4 5 6 ถึง 12 นะคะ หนูทำเองเลยจ้า นี่ เฉลย he เห็นไหม he he เขาผู้ชาย ต่อไปไปดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดต่อไป worksheet ที่ 2 อ่ะ อันนี้ง่ายๆเลยให้โยงเส้น ให้นักเรียนจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 นะคะ I เราก็ดู I ฉัน เราจะโยงไปหาใครฉัน ฉันก็ต้องเป็นผู้หญิงคนเดียวถูกไหมนี่จ้า นี่เห็นไหมเขาชี้ไปหาใคร I ฉัน หนูก็โยงเส้นไปเลย โยงเส้นแบบนี้นะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ โยงเส้นแบบนี้ โอเค ส่วนข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 8 ให้นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ วันนี้teacher ก็จบเท่านี้ มีทั้งหมดแค่2แบบฝึกหัด ส่วนอีก 1 แผ่นเป็น worksheet ให้ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านและจะมีช่องสี่เหลี่ยมให้ผู้ปกครองแสดงความคิดเห็น รบกวนลงความคิดเห็นด้วยนะคะว่าอ่านได้หรือไม่ได้ อ่ะ โอเค วันนี้เท่านี้นะคะ Goodbye.